ผม ยังมีแรงอยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีแรงเหลือ ชูนิ้วหน่อยครับผม มาดูคอนเสิร์ต เหมือนมาดูคนไอ้เนี่ยกายภาพบำบัดยังไงไม่รู้เลย โอ้ อันนี้ยังไม่หมดเลยใช่ไหมฮะ ผมว่ายังไม่หมดแรงเลยใช่ไหมฮะ โอเคฮะเพราะว่าวันนี้นะนอกจากแซ็ค ชุมแพนะครับยังมี อีกประมาณ20 กว่าศิลปินอีก10แล้วฮะโอ้โหคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ ได้มาช็อปได้มาชิมได้มาเที่ยวได้กินอาหารอร่อยๆนะฮะได้มาฟังเพลงเพราะๆจากคนอื่นนะไม่ใช่ผม นะฮะผมเป็นสายมาร์กอยู่แล้วฮะ มาเดี๋ยวไปจบฮะ อะไรเนี่ยอะไรลูกโอเคมา เอาช่วยกันยับเท้าเลยครับผม ถือว่ามาออกกำลังกายในช่วงบ่าย 3บ่าย 4 โมงแรงแล้วกันนะฮะ โย โอ้ โน โนโน เอาชูมือกันขึ้นมาสูงๆครับผม มา ยังไหวยังไหวยังไหวโน สุดยอดมากฮะ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สักกี่มือ ส่งเพราะพี่หน่อยน้องจะสว่าเอา บุญ สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางมา ลูกที ส่งหลักใส่กันเกินฟ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีโลกนี้ก็บ่ได้คิดกระบวนใดใด สวดทรง อกเอวเปื่อยอลังงานสร้างคัก สนองวาสนา ของอายแน่นะ ได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่ดอกสาดีสิได้บายสีสู่คนรับนะเอาไว้รุ่นสองคนไปลูกมา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคน ยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายเอาแม่สตรี มือสอง ส่งพระพี่หน่อยน้องยิสว่าเอาบุญ ยอมดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี เอาย้ำทางไว้ครับผม ชั้นสองไม่ต้องโดดลงมานะฮะ เรามีบัตรเรามีที่นั่งนะไม่ต้องโดดลงมานะฮะ เรารู้ว่าคอนเสิร์ตเราเดือดเต็มที่แล้ววันนี้ เอามา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายเอาแม่สัตว์เร ส่งพระพี่หน่อยน้องยินสว่าเอาบุญสุดท้ายนะครับช่วยกันมา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายเอาแม่สักที ส่งเคราะห์พี่หน่อยนะยินสว่าเอา บุญ ยอม ดวงใจได้หมดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา แก้วตา จะชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอาย ว่ายังไงสาวๆว่ายังไงเด้อ No, no.